สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเชื้อราบุกโรงพยาบาลประจำจังหวัดสภาพตึกทรุดโทรมห่วงความปลอดภัยคนไข้เจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมกลายเป็นโพสต์ดราม่าสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลเมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์สุดจะทนโรงพยาบาลประจำจังหวัดเชื้อราขึ้นฝ้าสภาพทรุดโทรมห่วงความปลอดภัยคนไข้เจ้าหน้าที่โดยเจ้าของโพสต์แนบรูปพร้อมเขียนแคปชั่นว่าที่ทำงานฉันเป็นโรงพยาบาลวินเทจเชื้อราขึ้นฉ่ำแจ้งงานบริหารให้ส่งคนมาทำความสะอาดก็ไม่กระดิกไม่รู้รออะไรพร้อมแนบภาพด้านในโรงพยาบาลเห็นสภาพโรงพยาบาลผนังทรุดโทรมมีคราบรอยดำทั่วทั้งตึกเลอะเทอะผนังฝ้ามีร่องรอยเสียหายแถมยังมีร่องรอยเชื้อราขึ้นบริเวณผนังและฝ้าโดยเจ้าของโพสต์เล่าว่าตึกในภาพคือตึกที่ใหม่ที่สุดของโรงพยาบาลซึ่งเพิ่งจะมีการเปิดใช้เพียงสามปีเท่านั้นแต่กลับมีร่องรอยคราบดำและเชื้อราจำนวนมากจนเจ้าของโพสต์ฟาดแรงฉ่ำมงไม่รู้จะตายจากโรคที่เป็นอยู่เดิมหรือจะตายจากเชื้อราทั้งนี้ทางเจ้าของโพสต์ยังแนบแชทที่มีการพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องถึงปัญหาเชื้อราที่พบเจอซึ่งทางฝั่งตรงข้ามตอบกลับมาว่าทางช่างบอกว่าเกิดจากความชื้นเป็นเชื้อราต้องทาสีใหม่ครับไม่ใช่รอยเปื้อนเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเคยขัดล้างแล้วไม่ออกเลยปรึกษาทางช่างได้คำตอบเหมือนที่บอกครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นวิพากษ์วิจารณ์ยับทั้งยังทวงถามไปถึงความปลอดภัยและสถานที่ดังกล่าวคือโรงพยาบาลควรจะเป็นสถานที่ที่สะอาดและปลอดภัยแต่การที่มีคราบดำและเชื้อราแบบนี้จะส่งผลต่อคนไข้และเจ้าหน้าที่หรือไม่บางคอมเมนต์ฟาดแรงงบประมาณเอาไปทำอะไรหมดแบบนี้ไม่ไหวนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดมเชื้อราฉ่ำคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกินไปสยองพร้อมกันนี้ยังมีคอมเมนต์จำนวนมากที่วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าจัดการและแก้ไขด่วนเพื่อความปลอดภัยทั้งคนไข้และเจ้าหน้าที่กลัวฝ้าเพดานจะร่วงลงมาสักวันราฟุ้งแน่ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นแล้วอยากเอายาฆ่าเชื้อสาด อยากขัดอยากถูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทาสีใหม่เดี๋ยวก็เป็นเชื้อราอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดเกินทนกันไหวได้ยังไงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ